สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันไม่มากนักนะครับวันนี้เลือกฟุตบอลนอร์เวย์ที่เปลิเกนนะครับมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่เป็นการพบกันระหว่างสตอมกอสเซตนะครับทีมอันดับสี่จะเปิดบ้านรับการเยือนของลินสตรอมนะครับเจ้าถิ่นสตอมกอสเซตนั้นถือว่าปีนี้ผลงานค่อนข้างดีมากๆนะครับห้านัดหลังสุดนี้พวกเขาชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองนะครับสองเกมหลังสุดนี้แพ้รวดนะครับเริ่มจากในลีกนะครับ ออกไปโดนชับบอกถล่มมาห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนะครับเล่นใน ฟุตบอลถ้วยนะครับวันนั้นพวกเขาแพ้ กินวีลินไปนะครับสามประตูต่อสองในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับในขณะที่ลินสตอมเองนะครับปีนี้ถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับ สิบนัดที่ผ่านมาไม่แพ้ใครนะครับชนะแปดเสมอสามรั้งจ่าฝูงอยู่นะครับห้านัดหลังสุดนั้นชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับ เกมล่าสุดนั้นพวกเขา เอาชนะยุนเคเรนไปได้สองประตูต่อหนึ่งในฟุตบอลถ้วยนะครับในขณะที่เกมลีกนัดล่าสุดถือว่าผลงานยอดเยี่ยมเลยนะครับเปิดบ้านถล่มทีมแกร่งอย่างโรเซนบอกไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้ทีมเยือนนะครับอย่าง ลีนสตอมถือว่าผลงานโดยรวมค่อนข้างดีเลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นเจ็บหรือว่าตัวผู้เล่นแบนนะครับวันนี้แนวรุกของทีมนะครับก็ยังเป็น เอกออดัมนะครับดาวยิงจากไนจีเรียนะครับยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับวันนี้แม้จะมาเยือนแต่เชื่อว่าลินสตอมที่ ที่ฟอร์มดีกว่านะครับผลงานโดยรวมดูดีกว่านะครับวันนี้น่าจะบุกมาเก็บชัยเหนือ สตอมก็เสร็จเจ้าถิ่นได้เพราะเจ้าถิ่นเองนั้นแพ้มาสองเกมติดแล้วนะครับความมั่นใจลดลงหดหายลงไปเยอะวันนี้เชียร์ลีนสตอมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายตั๊ดได้ใหม่นะครับท่านใดสนใจอยากจะร่วมกิจกรรมดีๆนะครับของ ทางเว็บไซต์ก็สามารถที่จะทักแชทเข้ามาได้นะครับตอนนี้มีกิจกรรม ให้ลุ้นรางวัลมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลวันนี้นะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ